ดีค่ะ มาเจอกับโค้ชนก เอเวอร์ไนนะคะ วันนี้ ค่ะที่นกจะลองครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็สินค้าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะ ประทับใจอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลย ในราคาที่จับต้องได้ทุกคนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แป้งนะคะ แป้งเอเวียค่ะ ตัวนี้เขาก็จะมีสารสกัดนะคะ หลากหลายเลยนะคะ จากดอกโบตันนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการปกปิดนะคะ จะเน้นในเรื่องของการปกปิด แล้วก็ควบคุมความมันได้อย่างดีนะคะ ก็มี SPF นะคะ 30 PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองเทสกันเลยนะคะ นกเป็นคนผิว2สีนะ อันนี้นกเลือกเบอร์2นะคะ เลือกแป้งเบอร์2นะคะ แสงเข้ามาเอ่ย เขาก็จะมีเป็นกระจกให้นะคะ แล้วก็มีพับมาให้นะคะ ตัวนี้เขาจะมีกันแดดในตัวนะคะ หลายๆคนที่เคยได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็ประทับใจที่ว่าเขาจะไม่เป็นคราบด้วยนะคะ และเขาจะสามารถช่วยควบคุมความมันได้ทั้งวันด้วยค่ะ ตัวนี้เหมาะกับผิวของคนเอเชียนะคะ ในบ้านเราในเมืองไทยนะคะ จะแตกต่างจาก แป้งเกาหลีนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะเคยลองใช้นะคะ ที่เป็นแป้งเกาหลีเนี่ยเขาก็จะ แป้งเกาหลีเนี่ยเขาจะ ตามสภาพผิวนะคะของ คนแต่ละโซนทวีป อย่างคนไทยอะค่ะจะผิวมันนะคะ แป้งเนี่ยเขาก็ต้องควบคุมความมัน แต่ส่วนคนเกาหลีเนี่ยผิวเขาจะค่อนข้างแห้งนะคะ หลายคนเนี่ยที่ใช้แป้งเกาหลีเนี่ยจะไม่ค่อยควบคุมความมันสักเท่าไหร่ แต่เขาจะออกเป็นมันๆวาวๆเนาะ เป็นหน้ามัน เป็นหน้าวาว แต่ตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการปกปิดแล้วก็ควบคุมความมันนะคะ ทำให้ผิวเรียบดูเรียบเนียน แต่ถ้าหากว่าเราใช้ควบคู่กับในส่วนของเซรั่มนะคะ ของเอเวียนะคะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลย แล้วก็จะมี ตัวกันแดดด้วยนะคะ เราทา เซรั่มก่อน แล้วก็ตามด้วยกันแดด แล้วก็ใช้แป้งของเอเวียนะคะ รู้สึกว่าเนียนดีค่ะ แล้วก็เนื้อเบาเลยนะคะ พอตบแล้วก็เขาก็ จะกลืนไปกับผิวนะ รู้สึกไม่หนักหน้าด้วยค่ะ เขาก็จะกลืนไปกับผิวได้เลย นี่นะคะ นกทาข้างหนึ่ง แต่ดูจากกล้องนะ กล้องเขาค่อนข้างที่จะภาพสวยอยู่ <laughs> จะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่เนาะ ก็จะควบคุมความมันได้นะคะ ข้างนี้ข้างฝั่งนี้ก็จะดูมันๆเนาะ ข้างนี้ก็จะดูปกปิดความมันได้ แนะนำเลยค่ะ นี่ แล้วก็เวลาที่เรามีเหงื่อออกนะคะ เขาก็จะไม่ได้เป็นคราบนะ ตัวนี้ถ้าหากว่าเรา เหมาะกับสภาพผิวของคนไทยเลยค่ะ ขอให้เนียนด้วย เป็นอะไรที่ดูเนียนมากเลยค่ะ เหมาะกับผิวเลย แล้วก็เบาด้วยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ สัมผัสได้เลยว่าไม่เหนียวเหนอะหนะหน้านะ พอดีนกทำงานแล้วก็เหงื่อออกนะ หน้าค่อนข้างเหนียวไปนิดนึง แป้ง AVIER นะคะ จาก AW9 ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แป้งพัฟดีๆนะคะ คุณภาพที่เราจับต้องได้นะคะ ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่คุณภาพเนี่ยหลักพันเลยล่ะค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ